ยังอยู่กับในการรีวิวมือถือ budget นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณได้เห็น insert กับมือถือของ HONOR นะครับ นี่คือ HONOR X7d นั่นเองครับ HONOR X7d ตอนนี้มีให้เลือก สอง สเปค ก็คือ สี่จี และ ห้าจี นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ตัวนี้ครับ สี่จี กับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตัว ห้าจี นะครับ จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ้ย มันแตกต่างกันอย่างไรและน่าใช้แค่ไหนนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัว สี่จี กันนะครับ พร้อมแล้วมาเริ่มต้นกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ HONOR X7d ซึ่งกล่องที่เราจะแกะนั้นจะมีแค่รุ่น สี่จี เท่านั้นนะครับ สีที่เราได้รับมานะครับ มีชื่อสีว่า Ocean Cyan Ocean Cyan นะครับ หรือว่าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนั่นเอง ตัวเครื่องนะครับก็คือจะมีนี่ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับ เคสเอาใหม่ดูพูดไปเลยกันเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ HONOR X7d ซึ่งในคลิปของตัว ห้าจี อันนี้บอกไว้ก่อนนะ มีแน่ๆ แต่รอหน่อย เราจะไม่มีแกะกล่องอีกแล้วนะครับ เราจะแกะแค่เฉพาะกล่องนี้เท่านั้นนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ เนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับ ภายในกล่องก็จะมีแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเคส และสิ่งที่จะอยู่ข้างในดังต่อไปนี้ หนึ่ง นี่คือเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ก็จะมีความยาวพอสมควรสำหรับ HONOR แล้วก็จะมีชุดชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี เอ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จครับกำลังอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Type A นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ถ้าใครดูรีวิวของ HONOR ที่เป็นตระกูล X Series นะครับ ก็จะให้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ HONOR X7d นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดนะครับอยู่ที่ เอช ดี Plus หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ พร้อมกับมี refresh rate นะครับ ตัวนี้สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ นี่โห เรียกว่าหน้าจอลื่นใช้ได้เลยทีเดียวครับ กล้องหน้านะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่ง แปด ล้านพิกเซลนะครับ และรองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี รอบตัวเครื่องนะครับ ในฝั่งนี้จะมีปุ่ม เอ ไอ Assist นะครับ ซึ่งเวลากดเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันของ เอ ไอ ครับ ฟังก์ชันนี้มีมาให้ตั้งแต่เจนที่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันทำงานอย่างไร ด้านบนนะครับ จะมีตัวนี้จะเป็น ไอ อาร์ นะครับ Buster เวลาที่สั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สามารถสั่งได้จากตรงนี้ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไมโครโฟนนั่นเองครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ที่ปุ่ม power พร้อมกับปุ่มเพิ่มลดเสียง capture หน้าจอ สอง ปุ่มนี้ หรือว่าจะเป็นการปัดหน้าจอหรือเคาะหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านล่างนี้นะครับจะมีถาดใส่ซิม แน่นอนเราจะมาเจาะกันนะครับ เพราะว่าในสเปคไทยนั้นนะจะให้ตัว แปดสองห้าหก มาทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เราเจาะเรียบร้อย ถาดใส่ซิมก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ส่วนที่เหลือจะมีไมโครโฟนนะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพงตัวเครื่อง ตัวนี้ไม่ได้เป็นสเตอริโอนะครับ เป็นลำโพงเดี่ยวด้านล่างเท่านั้นครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัสดุแบบโพลีคาร์บอเนตธรรมดานะครับ แต่ว่ามีการคลิปด้วยสีทอง แต่สีทองเนี่ยเฉพาะสีดำแล้วก็สีฟ้าเท่านั้น อีกสีหนึ่งนะครับ ก็เป็นสีทองเนี่ยมันจะได้เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีความแตกต่างกัน ในแผงของรุ่น สี่จี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เรียกว่ากลมกลืนกันไปนะครับ มีโลโก้ HONOR อยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเองครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าน้ำหนักของตัวเครื่อง HONOR X เจ็ด ดี มันค่อนข้างที่จะไม่ได้เบาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ สองร้อยแปด กรัมนะครับ ตัวเครื่องกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ผ่านการทดสอบเรื่องของการตกกระแทกจากทางสถาบัน เอส จี เอส ซึ่งเรียกได้ว่ามีการทดสอบแบบจริงจัง ตั้งแต่การเสียบพอร์ต แล้วรวมถึงตัวเครื่องอะไรต่างๆที่เรียกว่าตกไป แม้ว่าจะบุบจะอะไรงี้ แต่ยังใช้งานได้และไม่มีปัญหาในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ ทีนี้ในเรื่องของระบบเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังกันต่อครับฟีเจอร์ที่โดดเด่นนะครับของ HONOR X เจ็ด ดี นะครับ ก็เริ่มต้นจากระบบปฏิบัติการครับ Magic โอ เอส เวอร์ชันเก้า ครับ และก็ครอบด้วย Android สิบห้า อัปเกรดกี่ปีอันนี้ไม่ทราบจริงๆ แต่ก็น่าจะประมาณ สอง ปีนะครับ โดยประมาณแล้วนะครับ ก็เป็นระบบการที่ลื่นไหลใช้ได้นะครับ ปัดลงมานะครับ ก็จะมีการใช้งานในส่วนของฟังก์ชันนะครับ แต่ปัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็น notification แต่ถามว่าเลื่อนได้ไหมเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ ในส่วนนี้จะมีเรื่องของการฉายหน้าจอขึ้นไปด้วยนะครับ มี Honor Honor Share นะครับ เดี๋ยวนะ มี Honor Share ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ เนี่ยสามารถปัดลงมาแล้วก็เข้าสู่การแปลภาษาได้นะครับ โดยระบบการแปลภาษานั้นนะก็จะรองรับได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และอื่นๆมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะรองรับได้ขนาดนี้เลย อู้เยอะนะ เยอะใช้ได้เลยนะครับสำหรับ HONOR X เจ็ด ดี นะครับ แล้วก็สามารถทำโหมดเป็นแบบ ตัวต่อตัว Interpreter แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่คือมือถือราคาแค่มัน ห้าพัน เองนะครับ ให้ฟีเจอร์มาขนาดนี้แล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ครับ เอ ไอ Mobile Assist นะครับ ก็สามารถจะกดปุ่มด้านข้างนี้ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัดหน้าจอโน้ต เครื่องคิดเลขไฟฉาย และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั้งหมดสามารถกดตั้งค่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย ก็สามารถที่จะ กด นะครับ ค้างไว้ ที่จริงอ่ะถ้ามันตั้งค่าไว้นะครับ ก็อาจจะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของโน้ต ก็ยังมีระบบ เอ ไอ นะครับ ซึ่งสามารถที่จะอัดเสียงได้ สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเขียนโน้ตต่างๆได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของปุ่มนี้ ซึ่งสามารถจะสรุป วาระการประชุมการเขียนอะไรต่างๆนี่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือฟังก์ชันเบื้องต้นที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ Gemini หรือ Cycle to Search เนี่ยก็ยังมีมาให้เนี่ย Gemini อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ Cycle to Search ครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ด้านข้างกดปุ่ม power ก็จะเป็น Gemini นั่นเองครับ สามารถที่จะ ขึ้นสกรีนแล้วก็ถามกับแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันเบื้องต้นของมือถือตัวนี้ครับ สำหรับกล้องนะครับก็จะมีกล้องดังนี้ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเลยนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ ระบบ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็มี Lens Depth Sensor มาให้ สองล้านพิกเซลครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมีโลโก้ หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลอยู่ตรงนี้ เป็นจุดที่บอกว่านี่คือรุ่น สี่จี นั่นเองครับ โบกล้องคู่ได้ slow motion นะครับ ตัวพาโนรามาหน่วงเวลา สติกเกอร์ ความละเอียด แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบเป็น story หรือเรื่องราวนะครับ สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยฟีเจอร์ของกล้องก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างสบายๆ การซูมนะครับทำได้ แปด เท่าสำหรับภาพนิ่ง และวิดีโอนะครับ ก็ทำได้ แปด เท่าเช่นเดียวกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันว่าสิ่งที่มันทำได้จะเป็นอย่างไรกันครับ อันนี้ลองซูมนะครับ จากระยะหนึ่งนะครับ และสองครับ และสูงสุดที่ระยะที่แปดนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือสภาพของกล้องหน้า HONOR X7d นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สี่จี หรือ ห้าจี ก็จะได้คุณภาพแบบเดียวกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับของ HONOR X7d นะครับ เป็นตัว สี่จี ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกเปิดไฟนะครับ ก็เปิดตลอดเลย หรือว่าจะปิดนะครับ อันนี้คือปิดเรียบร้อยนะครับ หน้าก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ ถ้ามีแสงก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
นะครับก็แบบนี้ครับ โดยฝั่งหนึ่งนั้นก็จะเป็นกล้องหลัง ฝั่งหนึ่งจะเป็นกล้องหน้านะครับ สามารถซูมได้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้า เท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถลากได้แปดนะครับ ถ้าสมมติว่าไปกดโดดข้างในนะครับ ก็เรียกได้ว่าซูมได้เยอะอยู่นะฮะ
ในด้านของประสิทธิภาพนะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก AnTuTu นะครับทำได้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คะแนนครับ ถือว่าทำได้ไม่เลว Geekbench นะครับทำได้ที่ Single Core สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างจากคู่แข่ง ทรี ดี Mark นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คะแนนไม่ได้สูงเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอจะใช้ได้อยู่ครับ การเชื่อมต่อ Speed Test และความเร็วนะครับ สิ่งที่ได้จากมือถือตัวนี้คือรองรับ Wi-Fi ห้า แล้วก็รองรับ สี่จี นะครับในรุ่นนี้ แน่นอนครับว่าความเร็วจะอยู่ประมาณช่วง สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เมกะบิตต่อวินาที และก็ฝั่งอัปโหลดนะครับ มาดูกันว่าฝั่งอัปโหลดขึ้นเท่าไหร่นะครับ ฝั่งอัปโหลดนั้นอยู่ประมาณช่วงใกล้ๆกันนะครับ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ครับ ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ทำความเร็วได้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ทีนี้หลายคนก็คงว่า เอ้ย แล้วในเรื่องของการนำทางเป็นยังไงครับ ก็ถือว่าไม่ได้ช้า แต่ว่าก็ยังมีความน่าเป็นห่วงในเรื่องของการที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้แบบกลางแจ้งเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องมีข้อสังเกตนิดหน่อย แต่ถามว่าที่เหลือความเร็วในการนำทางเป็นไงถือว่าดีครับ ก็ไม่ได้ช้าแต่อย่างใดครับสำหรับฟีเจอร์เล่นเกมของ HONOR X7d นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ปัดตรงนี้จะเจอ Game Manager ซึ่งสามารถปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ เพิ่มให้สว่างได้ แล้วก็สามารถล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับ ล้างความจำได้ เปิดโหมดห้ามรบกวน บันทึกภาพทั้งวิดีโอแล้วก็หน้าจอได้ สามารถที่จับเวลาในการเล่นได้ แล้วก็เปิด pop-up ได้ด้วยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกันว่า มือถือตัวนี้กับเกมนี้ครับ แอป สองเก้า นั้นนะมันจะเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับกับเกมนี้ครับ Asphalt เก้า จะเป็นเกมเดียวที่เราจะเล่นกับมือถือตัวนี้นะครับว่าผลที่ออกมานั้นเป็นอย่างไรกันนะครับ ซึ่งแน่นอนพอเล่นเกมนี้ได้เนี่ยเกมพวก อาร์ วี แล้วก็พวกที่เป็นเกมที่เป็นหลายคนที่นิยมเช่นพวก ที่เป็น Free Fire ก็เนี้ยผมว่าไม่มีปัญหาหรอกครับสามารถเล่นได้ตามปกติเลย และที่สำคัญครับเนี่ยเวลาที่เราใช้นะครับในการนำทางเล่นเกมแบบ control พวก gesture ผมคิดว่าเอ้ยไม่มีปัญหาหรอกสำหรับมือถือตัวนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าถ้าตัวนี้แบตเตอรี่มันอยู่ประมาณช่วง เท่าที่คุณเห็นจากสเปคที่จะได้ดูในช่วงของแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ ก็ให้มาเยอะอยู่เหมือนกันมันจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหม ในช่วงของ part แบตเตอรี่ครับ
สำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เราจะให้คุณดูจากตรงหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ โดยตัวนี้มันจะมีการบอกว่าใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงบอกว่าเป็นโหมดอะไรครับ เช่นโหมดประสิทธิภาพประหยัดพลังงานและประหยัดพลังงานขั้นสูง สามารถเตือนว่ามีแอปอะไรที่กินไฟบ้าง ปรับรูปแบบแสดงผลแบตเตอรี่ได้ รวมถึงการเรียกใช้แอป และก็การตั้งค่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ จะบอกว่า ในครั้งนี้ที่เราทดสอบเนี่ย เราใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในเรื่องของการใช้งานหนัก เดี๋ยวเราจะให้ พี ซี Mark เป็นผู้บอกเองนะครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราใช้มาแล้วประมาณ สอง วันนะครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้หน้าจออะไรเยอะเพราะเนื่องจากเป็นวันทำงานของผมนะครับ ก็เลยจะทำให้ อ่า on screen time นั้นอยู่ประมาณช่วง ยี่สิบ นาที หรืออาจจะมากกว่านั้นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เราใช้งาน จี พี เอส ไปด้วยนะครับ ผลที่ได้นะครับ ก็เป็นไปตามนี้ครับ เนี่ยก็สามารถที่จะแสดงผลอะไรได้อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นคนที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้อะไรเยอะ อันนี้ผมคิดว่าประหยัดไฟใช้ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นคนที่ คิดว่ามาเล่นเกมแล้วอยากได้ครบครันเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะกินไฟไปหน่อยครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววิว พี ซี Mark กันว่า พี ซี Mark ทำได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
พี ซี Mark นะครับทำได้อยู่ที่ สิบ ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับ มาถึงเรื่องการชาร์จนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ที่ชาร์จจากติดเครื่องนั้นน่ะ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่มาดูกันนะครับ ที่จริงอ่ะตัวที่ชาร์จของมันนะครับ มันขึ้นความว่า super charge แต่กำลังที่มันจะจ่ายไฟได้มากสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ การชาร์จไฟนะครับ สามารถชาร์จไฟให้เต็มภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ ถือว่าไม่ได้เร็วแต่อย่างใดครับ แต่มันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรสำหรับแบตเตอรี่ขนาดนี้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในการรีวิวนะครับพูดถึงมือถือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือที่แกร่งและแข็งแรงทนทานนะครับ และที่สำคัญครับ ในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่ให้มาก็เรียกว่าไม่ได้กักเลยนะครับ ก็คือมีความเป็นมือถือที่เหมาะกับยุค สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ มีระบบ Clear Cache เร็ว แล้วก็แบตเตอรี่อึดทนทาน แบตเตอรี่อึดทนทาน และที่สำคัญครับ ชาร์จไฟก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่รับได้ไม่ถึงกับเร็ว HONOR X7d ก็คืออีกรุ่นหนึ่งที่พัฒนาการมาดีมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ มันคือ budget phone ที่ในราคาช่วงไม่เกิน เจ็ดพัน บาท อาจจะต้องทำใจในเรื่องของความเร็วในการทำงานอยู่ครับ เพราะว่ามือถือตัวนี้ก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยให้สเปคมาสูงอะไรขนาดนั้น รองรับกับการเล่นเกมไหวก็เรียกว่าบุญโขแล้ว และสำคัญครับหน้าจอเป็นแบบ เอช ดี Plus แต่ให้ลำโพงคู่เนี่ยผมก็แบบเอ๊ะมันแปลกๆนะ แต่ก็บางคนก็บอกว่าเอ้าก็ได้ลำโพงคู่นี่ก็โอเค ก็แล้วแต่เขาละกันเนาะสำหรับในเรื่องของการเลือกนะครับ อย่างไรก็ตามครับมือถือตัวนี้ก็มาจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของได้ตั้งแต่วันนี้ ซึ่งจะบอกว่าราคาที่แตกต่างกันนั้นน่ะตัวรุ่น ตัว ตัว ห้าจี นะครับ จะเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องตัวนี้จะแตกต่างกัน และที่สำคัญครับ อีกเรื่องนึงที่แตกต่างกันไปด้วยก็คือชิปเซ็ต ก็เลยจะทำให้ราคานั้นน่ะมันมีการ upscale ขึ้นมา ก็ลองพิจารณากันดูครับว่า รุ่นนี้กับตัว ห้าจี อันไหนจะใช่สำหรับคุณมากกว่ากันครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางด้านนี้ และใน Facebook dot com slash bigglive blog เช่นเคยครับ